สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกชกร ทองชุ่ม
หนูชื่อเด็กหญิงวลินดา กันทวงศ์
หนูชื่อเด็กหญิงเพ็ญสุดา มณีโชติ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนวัดทุ่งคา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง วันวันนี้พวกเราดีใจเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มาร่วมกิจกรรม สรรค์สาร ปันประสบการณ์การอ่าน เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และประสบการณ์จากการอ่าน ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังเรื่องราวจากพวกเราทั้งสามคนค่ะ
วัตถุประสงค์
ข้อ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ถ่ายทอดความรู้จากการอ่าน ข้อ สอง เพื่อพัฒนาทักษะด้านการพูด
ข้อ สาม เพื่อให้แรงบันดาลใจกับเพื่อนๆและผู้ชมเกิดความสนใจในการอ่านมากขึ้น ข้อ สี่ เพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้สอดคล้องกับนโยบายของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ขั้นตอนการดำเนินการ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์กิจกรรม โรงเรียนประกาศเชิญชวนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมทั้งบอกวัตถุประสงค์ และวิธีการเข้าร่วมกิจกรรม สอง เข้าห้องสมุด และเลือกหนังสือที่ตนเองชอบ นักเรียนเข้าห้องสมุดของโรงเรียน เพื่อเลือกหนังสือที่ตนเองสนใจ เช่น นิทาน
สาม อ่านหนังสืออย่างตั้งใจ นักเรียนอ่านหนังสือที่เลือกและทำความเข้าใจกับเนื้อหา หรือ ทำหรือข้อคิดที่ได้รับจากการอ่าน สี่ ทำแบบบันทึกการอ่าน หรือทำเป็นนิทานเล่มเล็ก สรุปเรื่องที่อ่าน และ ทำความเข้าใจ และสร้างสรรค์เป็นนิทานเล่มเล็ก ประกอบภาพอย่างสวยงาม
ข้อ ห้า คัดเลือกผลงานเด่น ครูพิจารณาผลงานที่ดีเด่นและมีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อคัดเลือกให้นำเสนอ ข้อ หก นำเสนอหน้าเสาธง นักเรียนออกมานำเสนอหนังสือดีๆ หรือแบ่งปันประสบการณ์การอ่านหน้าเสาธง
วันนี้หนูจะมาแบ่งปัน ประสบการณ์การอ่านเรื่องปูนาน้อย ปูนาอาศัยอยู่ในท้องนา ปูนามีความสุขในโลกใบเล็กๆของตนเอง วันหนึ่งฝนตกปูนาได้ออกมาเล่นน้ำฝนกับเพื่อนๆ และมีนกกระสาบินมาไล่พวกปูนา จึงทำให้พวกปูนาต้องมุดหลบในโคลน หลังจากปลอดภัยปูนาได้เจอเพื่อนใหม่คือ หอยทากและปลา ปูนาเริ่มออกผจญภัย และหลังจากที่เขาผจญภัยเสร็จเขาได้กลับมาทุ่งนา และมาเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟัง ปูนาเติบโตเป็นปูนาที่แข็งแกร่งและเล่าเรื่องราวให้รุ่นน้องต่อๆไป
ข้อคิดจากเรื่องปูนาน้อยที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ ข้อที่หนึ่ง ต้องกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ ข้อที่สอง เรียนรู้จากประสบการณ์ ข้อที่สาม แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น เหมือนที่ดิฉันแบ่งปันนิทานให้ฟัง
และนี่คือประสบการณ์การอ่านของพวกเรา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนวัดทุ่งคา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านและเพื่อนๆที่รับชมคลิปของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ